สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ไทเปแล้วมารอดูคอนน้องดีมซึ่งคอนน้องดีมพรุ่งนี้ ก็แต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดพอดีวันที่ห้าธันวานะคะ ก็เลยจะไป เอ้ยก็เลยมาเที่ยวก่อน เออ เดี๋ยววันตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวกับเพื่อนที่อยู่ไทเปอยู่แล้วนะคะ ก็
ร้านชื่อว่าฟูจินที Taiwanese Cuisine and Champagne คือจริงๆเราอยากกินตับทอดกระเทียมร้านหนึ่งมาก แต่ว่าเขาไม่เปิดตอนกลางวันนะคะ ก็เลยมากินร้านนี้แทน ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ได้มิชลินมา สาม ปีติดนะคะ แต่ว่ามีขั้นต่ำคือคนละ หนึ่งพัน บาท เมนูแรกที่เราสั่งเนี่ยเป็นผัดผักเหมือนต้นหอมกับหมูสับนะคะ คืออร่อยมาก แล้วคือพนักงานเนี่ยเขาแนะนำให้กินกับข้าวค่ะ
ได้เค็มแบบรับได้ อินฟลูเอนเซอร์
แดกเปล่ายังได้เลยอันเนี้ย
เฮ้ยเรามาจากเรามาจากไทยประเทศไทยไง
ติดเค็ม คนไทยอ่ะ
เมนูนี้เป็นเนื้อผัดหม่าล่าคือไม่เผ็ดเลยที่เห็นพริกเยอะๆแบบนี้ก็คือไม่ได้เผ็ดเลย
อืมไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ อืมเริ่มเผ็ดแล้ว
เนื้อแม่ง เนื้อแม่งนุ่ม
ความเผ็ดมาปลายๆ
อืม
เรานี่เป็นเมนูเต้าหู้ไข่อะไรสักอย่างคืออร่อยมากคือมันนุ่มเด้งสุดๆ
อือหือเต้าหู้ไข่อ่ะ
และนี่คือเมนูตับที่เราอยากกินนะคะ คือเขาทำมาดีมากไม่คาวเลยอร่อย กินข้าวเสร็จแล้วก็มาที่ร้าน But I Love Butter นะคะ ก็คือเป็นร้านคุกกี้ที่เราเคยมาแล้วรอบนึงแล้วเราชอบมาก
อืม กูจะเอา Stand by Me ละ
มันค้างได้ใช่ปะ หรือไม่ได้
มันน่าจะต้องซื้อทั้งกล่อง
อืม
มันก็ได้แบบ แต่ก็ได้แบบมีแบบสมมติซื้อแบบหกอันก็สี่แปดแปดก็ซื้อสองรสอะไรเงี้ย อันนี้อร่อยค่ะมีกับ
อืม
Stand by Me เนี่ยอร่อยจริง
ฮักมีคือชีส honey sea salt butter คุกกี้
นี่ก็คือเลือกรสคุกกี้ โคราโกะ ได้หนึ่ง หนึ่งรส ไม่ค่ะไม่ได้แล้วก็แต่ละรสอะก็จะมีปกให้เลือกอีกสามแบบ
อืม
อืม
เลิศเลยเลยละเลิศเลยเลยละ อันนี้เป็นโลเคยกินยัง
ถ้าเอามาให้แดกมันก็อาจจะเคย
แต่ Stand by Me กับ Hug Me อร่อย
ฮักมีเป็น
Hug Me เหมือนเคยกินเลยอะ
อุ๊ยละมุนตุ้นละมุนใจละมุน
อร่อยเหรอ
เออ
มึงสั่งอะไรลาเต้เหมือนกันปะ
ของพี่หมีเป็น dirty ปะคล้ายๆไม่ใช่
ไม่ใช่ dirty ต้องไม่ใส่น้ำแข็ง
ไม่ใช่ ลาเต้เหมือนกัน
ทำไมไม่เหมือนกัน
เลือกเมล็ด
อ๋อ
ใช่ไหม
ถ่ายรูปส่งให้
แวะมานั่งคาเฟ่บรรยากาศ
ให้ใครอ่ะมือเปื้อนด้วยอ๋อโอเค
ชิลๆคือมองฟ้ามองถนนมองคนเดินผ่านไปผ่านมา
เขาไกลอะทำไมเขาไม่มากางตรงนี้อะ
แถมเจอน้องหมาน่ารักมากๆด้วย
เอากลางไกลจัง
แป๊บขอโทษขอโทษติดติดหมาติดหมา
ติดติดพันหมา
มึงน่ารักอะ
ตอนเย็นก็มากินปลาต้มผักกาดดองคือชามใหญ่มากซึ่งแบบอันนี้คือเราสั่งจำนวนสามคนนะคะคือชามมันใหญ่ไปปะ
แต่อันเนี้ยเหมือนจะมีความสมุนไพรกว่าแบบพวกราก ผักชีอ่ะ
อ่า
ขิงอะไรเงี้ยแล้วนี่ว่ามันไม่เข้าอ่ะ
เครื่องเทศอะไร เลยเลยล่ะ กากเป็ดอร่อย เลือดเลือด
ตบเผ็ดคืออะไรอ่ะ
กูงง เราสั่งตอนไหนวะ พริกไม่เผ็ดมาก อร่อย
เช้าวันที่สองนะคะวันนี้ไปไหว้พระแล้วก็มาเดินสวนสาธารณะก่อนที่จะไปกินอาหารญี่ปุ่นร้านนี้คือราคาดีมากอย่างของเราคือชามละสามร้อยเก้าสิบไต้หวันดอลลาร์เอง
อืม อืมอร่อย อืม
เราก็มากินกาแฟคือกาแฟเป็นสิ่งที่ต้องกินทุกวัน เราก็สั่งของหวานมาด้วยเป็นพุดดิ้งกับชีสเค้กพิสตาชิโอ
มันอร่อย อยากมีเละๆแต่มันใส่เม็ด วานิลา
หลังจากนั้นก็ไปช้อปปิ้งแล้วก็มาไทเปโดมนะคะ ซึ่งคือจุดประสงค์หลักของทริปนี้ คือการมาดูคอน The Dream Show สี่ in Taipei ค่ะ คอนเริ่ม late ตั้ง สี่สิบห้า นาทีแน่แถม backing track ก็มีปัญหา
มันไม่เค็มนะคะ
ไมค์ก็ติดติดดับดับๆ สิ่งเดียวที่ดีสำหรับคอนนี้คือน้องดรีม
Thank you, Seasoning! Thank you, Taipei. One, two, three.
คอนจบก็มาหาอะไรกินที่ night market เรามาที่เล่าเหอ Street Night Market เช้าวันสุดท้ายแล้ววันนี้เริ่มต้นวันด้วยบะหมี่อาจง คือเป็นที่ที่ต้องมากินเลยแหละ
อืม มันใส่ ปลาแห้งอะหรือปลาหมึกแห้งสักอย่างเป็นอย่างเงี้ย
เราก็มากินเสี่ยวหลงเปาร้านนี้คือเราตามรีวิวมาร้านนี้มีทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบทอด ส่วนตัวชอบแบบทอดมากกว่าเพราะว่าแบบนึ่งคือน้ำของเสี่ยวหลงเปาอ่ะมันน้อยไปหน่อย
มันไม่มีน้ำเลยเว้ย กุ้ยช่ายขาว อืม
มีซอสอยู่แล้ว
อืม
เราก็มาเดินเล่นย่านจงซานคือแถวๆเนี้ยถ้าใครเคยไปเกาหลีอะเรารู้สึกว่าย่านนี้มันจะเหมือนกับยอนนัมดงคือมันมีคาเฟ่ชิคๆร้านเสื้อผ้ามี pop-up นั่นนี่คือเต็มไปหมดเลยน่ารักมาก
มันยืดอ่ะ
เราก็กลับโรงแรมมาเอากระเป๋าที่ฝากไว้นะคะ เพื่อมาเช็คอินที่ไทเป Main Station เสร็จแล้วก็มาเจียงไคเชกอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของไทเปเลย แต่จุดประสงค์หลักที่เรามาที่นี่ก็คือมากินชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลก
นี่เป็น ชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลกที่เขาบอกอะนะ ก็คือมันจะเป็นน้ำแข็งแบบเกล็ดๆอย่างนี้ ก็คืออยู่นี่มากินที่ เอ่อ เจียงไคเชกนะคะ นี่ก็นั่ง feel feel joy joy ตอนนี้มันจัดงานอะไรก็ไม่รู้แบบ มีแต่เด็กเต็มไปหมด อืม อร่อย เฮ้ย แล้วมันไม่ให้เลือกระดับความหวานด้วยอะ แต่มันไม่หวานมากแล้วคือ มุกเป็นมุกเม็ดเล็ก อร่อย อร่อย แก้วละหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้น่าจะมีหลายสาขา แต่ว่าตอนนี้มากินที่สาขาเจียงไคเชก
มื้อเย็นก่อนกลับมากินหม้อไฟที่เพื่อนแนะนำมานะคะ คือเพื่อนน่ะชอบกินร้านนี้มาก
ลูกชิ้นกุ้ง เลยเลยล่ะ
จะสุกไว้อยู่
ลูกชิ้นมันมีน้ำมัน อะไรก็ไม่รู้ข้างในด้วย
เออ
หรอ
อืม
ฉันกินไปหมดแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันคือ
ไม่มันแกอาจจะไม่เจอลูกแบบรสนี้
เอาหรอ
เลิศ
มันแรนดอม
อร่อย
ยายาจะจะ
บุบบุบบุบเลือด
เอาแค่เลือดนะไม่เอาเต้าหู้
เออ บุบเลือด เอาเต้าหู้ไหม
เต้าหู้หนึ่งได้ไหม
We have uh, some tofu, only one tofu.
豆腐一块，好。
谢谢。
บุบบุบบุบ เขามาเติมน้ำซุป อุ้ยเลิศเลยล่ะ
那
谢谢。
我再加些汤。
แล้วเราก็สั่งเซตเนื้อสามแบบไปนะคะ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยจะลวกในวินาทีที่ต่างกันเขาก็อธิบายไว้
ไล่ไปห้า เจ็ด แล้วก็ข้างบนสาม โคตรจะเลิศเลยล่ะ
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า
เออ พอดี
เนื้อห้าวิ หืม สามวิ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม ใครจะแดก
มึงกูว่าอีกนิดนึงไหม
สี่
ห้าเอาละ
ห้า
อ่ะกูกินกูกินก่อน
อ่าไปไปไป
กูว่าได้อยู่แหละ
ซอยจุ
ได้อ่ะมึงด้วยมึงด้วย
ไม่อยากกินคนเดียว
เนื้อร่วมสาบาน
อืมอืมอืม สามสิบวิหรือเปล่าฟังดี
แต่อันนี้น่าจะจุ่มลงไปได้เลย
สาม
มันแผ่นใหญ่
ๆหนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยไม่แน่นะมึง
ก็อาจจะอร่อย
ไปดิซอยจุ เราซอยซอยจุเราก็กินอ่ะ ออมเจ้ากี่วิ จองมาเหอะมันจองง่าย มันไม่ใช่จองง่ายหรอกก็ถ้าจองล่วงหน้าก็น่าจะมีได้กิน
อืม ไม่เหนียวเลย โอเค
อืม ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ปิดมือด้วยของหวานนะคะ ที่ร้านเอามาเสิร์ฟน่าจะเป็นเห็ดหูหนูขาวอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คืออร่อยดีทุกคน แล้วก็เพื่อนเราเนี่ยหิ้วเค้กมาให้จากเกาส่งนะคะ ซึ่งอร่อยมาก แล้วเพื่อนบอกว่าทางร้านมีอยู่เมนูเดียว ถ้าใครได้ผ่านไปเกาส่งอย่าลืมซื้อมากินนะ คือมันอร่อยจริงๆ เปรี้ยวๆ สดชื่นสดชื่น ก็จบทริปไทเปแต่เพียงเท่านี้นะคะ คือชอบมากนี่เป็นการมาไทเปครั้งที่สองของเราแล้วก็ยังชอบอยู่ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมาใหม่แล้วก็ออกไปหลาย ๆ เมืองมากกว่านี้